ชื่อของคุณหมอบุญนี่ถือว่าดังเปรี้ยงปร้างมากนะครับในช่วงประมาณสักสามปีที่แล้วคือการแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่สองจำได้ไหมครับว่าช่วงนั้นเองเนี่ยคนไทยอยากจะได้วัคซีนเร็วๆนะครับแล้วก็อยากได้วัคซีนเนี่ยนะครับจากโลกตะวันตกโดยเฉพาะยิ่งเลยนะครับไฟเซอร์ช่วงนั้นก็มีข่าวมาบอกว่า ที เอช จี ก็คือธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปของแกเนี่ยมีดีลกับไฟเซอร์และจะสามารถที่จะนำเอาดักวัคซีนมาได้ห้าล้านโดสในช่วงดังกล่าวนะครับถ้าใครจำกันได้ตอนนั้นราคาหุ้น ที เอช จี เนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากๆเกือบร้อยบาทด้วยกันนะครับตอนนั้นคนก็เลยรู้จักหมอบุญแต่ท้ายที่สุดตอนนั้นก็ไม่สามารถที่จะนำเอาวัคซีนไฟเซอร์มาตามที่ประกาศเอาไว้ได้นะครับราคาหุ้นเองก็มีการปรับตัวลงเยอะเลยนะครับจากวันนั้นสู่ตอนนี้ประมาณราคาสักสิบกว่าบาทเท่านั้นเองทีนี้เราไปย้อนรอยกันดูบ้างนะครับว่าที่ผ่านมานั้นคุณหมอบุญที่ตอนนี้เนี่ยเป็นข่าวคราวอยู่ตอนนี้เนี่ยตกลงแล้วเนี่ย พัฒนาการในมิติทางด้านธุรกิจและในตลาดทุนนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ย้อนประวัติไปดูคุณหมอบุญวนาสินนะครับเป็นคนก่อตั้งและอดีตผู้บริหารของบริษัทธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ป ที เอช จี นะครับโดยปัจจุบันนี้ยังคงถือหุ้นนะครับในสัดส่วนอาจจะไม่เยอะ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ภรรยาก็คือคุณจารุวรรณวนาสินเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อันดับที่สองมากกว่าสามีเนี่ยเยอะเลยนะครับ สิบสี่จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ หมายจับเพิ่งจะออกมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาคดีความยังไม่สิ้นสุดครับแต่แน่นอนที่สุดนะครับว่าในแง่มุมความน่าเชื่อถือต่อหุ้นที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็คือตัวหุ้น ที เอช จี ค่อยๆหดหายไปนะครับนานก่อนหน้านี้อยู่เยอะพอสมควรทีเดียวตั้งแต่ช่วงโควิด สิบเก้า ตอนนั้นสูงสุดเลยนะครับดังที่เห็นนะครับหน้าตาเหมือนอนุสาวรีย์ชัยเลยนะฮะ เก้าสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์จนกระทั่งมูลค่านะครับ Market Cap ของ ที เอช จี เนี่ยพุ่งไปแต่ระดับแสนล้านบาทจากอานิสงส์ตอนนั้นที่คนคาดหวังว่าอยากได้วัคซีนไฟเซอร์ตอนนั้นก็สร้างนะครับเรื่องของข่าวคราวมากมายทีเดียวนะครับและการวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะแยะไปหมดเลยทีนี้พอสถานการณ์คลี่คลายกลับสู่ปกติราคาหุ้น ที เอช จี ค่อยๆย่อตัวลงดังที่เห็นนี้เลยนะครับจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย ที เอช จี ร่วงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ที่ สิบสามบาทสี่สิบสตางค์จากเดิม Market Cap หลักแสนล้านบาทตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเท่านั้นเองก่อนที่จะมีหมายจับนะครับหมอบุญกับพวกมีกระแสข่าวเชิงลบต่อมานะครับหมอบุญเองนะครับก็มีข่าวมาต่อเนื่องเลยนะครับเป็นสัญญาณเตือนภัยถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นไล่มาตั้งแต่กรณีที่องค์การเภสัชกรรมเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับหมอบุญในข้อการสร้างความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการนำเข้าวัคซีนเพราะตอนนั้นคนเชื่อกันทั้งทั้งทั้งหมดเลยเตรียมการเข้าไปจองได้มาตั้งห้าล้านโดสคนอื่นเขายังไม่ได้เลยจนกระทั่งเกิดข้อสงสัยว่าการให้ข้อมูลของหมอบุญตอนนั้นทำเพื่อประโยชน์ทางธุรกิจหรือไม่ นอกจากนั้นครับหมอบุญยังถูกสำนักงานกลตลงโทษทางแพ่งครับโดยให้ชำระเงินนะครับค่าปรับและชดใช้ค่าใช้จ่ายนะครับเนื่องจากการตรวจสอบการกระทำความผิดรวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะครับ สองล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันแปดร้อยสามสิบสี่ บาท สองล้านสามแสนบาทและห้าเป็นกรรมการผู้บริหารในบริษัทที่ออกหลักทรัพย์หรือบริษัทหลักทรัพย์ สี่สิบสอง เดือนโดยเป็นผลจากการให้ข้อมูลเท็จว่า ที เอช จี จะมีการลงนามซื้อขายและนำเข้าวัคซีนโรคยี่ห้อไฟเซอร์นะครับโดยที่จะรับมอบวัคซีนล็อตแรกซึ่งตอนนั้นเรียกกันว่าวัคซีนเทพนะฮะจำนวน ห้า ล้านโดสกรกฎาคมของปี หก สี่ ทีนี้เรื่องราวอื้อฉาวคุณหมอบุญไม่จบแค่นั้นกันยายนที่ผ่านมาครับคณะกรรมการตรวจสอบ ที เอช จี ก็พบข้อมูลน่าสงสัยของบริษัทย่อยสองแห่งปล่อยกู้เงินรวมหนึ่งร้อยกับห้าล้านบาทให้กับบริษัทในกลุ่มครอบครัววนาสินที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับรายใหญ่ของบริษัทด้วย ระหว่างนั้นเองครับก็เริ่มต้นมีผู้เสียหายเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ในกรณีที่ไม่สามารถเอาเช็คเงินสดของหมอบุญเนี่ยไปขึ้นเงินกับธนาคารได้แปลเป็นศัพท์สามัญว่าเช็คเด้งซึ่งมีผู้เสียหายเขาแจ้งความนะครับธันวาคมหกหกตุลาคมข้ามมาปีนี้หกเจ็ด ห้าร้อยยี่สิบเจ็ดรายตั้งแต่วันที่สองถึงสี่กุมภาพันธ์ปีหกหกหมอบุญอ้างว่าจะมีการลงทุนที่น่าสนใจห้าโครงการมูลค่ารวม หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทประกอบไปด้วยหนึ่งเลยครับโครงการสร้างศูนย์มะเร็งย่านปิ่นเกล้าเนี่ย สี่พัน ล้านบาทสองครับโครงการ Wellness Center ที่ย่านพระรามสามริมแม่น้ำเจ้าพระยา สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาท สามโครงการสร้างโรงพยาบาลในสปป.ลาวสามแห่งรวม สองพัน ล้านบาท สี่ครับเข้าร่วมลงทุนในโรงพยาบาลในเวียดนาม สี่พัน ถึง ห้าพัน ล้านบาทแล้วก็ถัดมาโครงการที่ห้า Medical Intelligence อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีงบลงทุนหนึ่งร้อยล้านบาทขณะเดียวกันครับกลุ่มผู้ต้องหามีการชักชวนนักธุรกิจชั้นนำระดับประเทศบุคลากรวงการแพทย์หลายร้อยคนเข้าร่วมลงทุนในรูปแบบสัญญากู้ยืมเงินโดยให้ดอกเบี้ยกับผู้เสียหายแล้วก็จ่ายเช็คให้กับผู้เสียหายเพื่อชำระหนี้เงินกู้พร้อมเช็คเพื่อชำระค่าดอกเบี้ยล่วงหน้าครับโดยมีชื่อของหมอบุญนะครับ มีคุณจารุวรรณวนาสินกับณวราวนาสินบุคคลในครอบครัวเป็นผู้ค้ำประกันตามสัญญา ในช่วงแรกจะมีการให้ดอกเบี้ยกับคนที่เข้าร่วมลงทุนตามสัญญาแต่ต่อมาครับก็ไม่ได้มีการชำระดอกเบี้ยตามที่กำหนดเอาไว้ ในส่วนเช็คที่ออกไว้ก็เอาเงินเนี่ยไปไปขึ้นเงินกับธนาคารไม่ได้ทำให้คนที่เขาเสียหายก็ไปแจ้งความดำเนินคดีจนนำไปสู่การออกหมายจับในครั้งนี้ที่อนุมัติเมื่อวันศุกร์นี่แหละครับทีนี้กองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งหรือว่านหนึ่งมีการแต่งตั้งคณะพนักงานสอบสวนโดยโดยด่วนเลยเพราะมีคนเสียหายจำนวนมากนะครับมีมูลค่าความเสียหายสูงมากคนเสียหายมากที่สุดร่วมลงทุนเนี่ยหกร้อยถึงเจ็ดร้อยล้านบาทเป็นนักธุรกิจที่หลงเชื่อว่าจะมีการลงทุนจริงรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์รวมทั้งหมดสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายความเสียหายสูงนะครับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล้านบาทอันนี้ตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วหกหกจนกระทั่งถึงตุลาคมปีหกเจ็ดนี้ ด้านสำนักงานกลตออกมาแถลงการนะครับบอกว่า เบื้องต้นจากข้อมูลที่มีการปรากฏตามข่าวนะครับบอกหมอบุญเนี่ยกระทำกระทำความผิดนี้เนี่ยในนามส่วนตัวไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันกับ ที เอช จี นะครับจึงอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดฉ้อโกงตามประมวลกฎหมายอาญาซึ่งยังไม่เข้าข่ายการกระทำความผิดตามพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าหรือพรบหลักทรัพย์นะครับบอกว่าเป็นแนวส่วนตัวนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับ ที เอช จี ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงไม่สามารถที่จะนำไปสู่เรื่องของการใช้พรบหลักทรัพย์ได้มุ่งเพราะว่าพรบนั้นเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องของทุจริตฉ้อโกงในตัวบริษัท ที่มีการออกและเสนอขายหลักทรัพย์กับประชาชนใช้กฎหมายกันคนละฉบับนะครับหน่วยงานที่กำกับดูแลก็แน่นอนคนละอย่างอย่างไรก็ตามครับกลตเองจะมีการติดตามกรณีนี้อย่างต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่านะครับพบการกระทำที่เข้าข่ายการกระทำความผิดกับกฎหมายที่ถืออยู่คือพรบหลักทรัพย์ก็จะมีการเร่งดำเนินการและประสานงานกับพนักงานสอบสวนต่อไปด้วยทีนี้สำหรับกรณีบริษัท ที เอช จี เปิดเผยข้อมูลผ่านตลาดทรัพย์นะครับ ยี่สิบ กันยายนปีนี้เกี่ยวข้องการตรวจพบรายการอันควรต้องสงสัยของบริษัทนะครับของ ที เอช จี ในการทำรายการให้กู้ยืมเงินกับบริษัทที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มครอบครัววนาสินรวมทั้งการสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทจดทะเบียนจัดตั้งในสิงคโปร์แต่ไม่ได้รับมอบสินค้าจริงกลต.จะมีการดำเนินการตรวจสอบเกี่ยวกับการกระทำที่อาจเข้าข่ายการกระทำความผิดพรบหลักทรัพย์โดยปัจจุบันก็มีความคืบหน้าไปค่อนข้างเยอะอย่างไรก็ตามกลต.เขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้นะครับ
อืม ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะทางด้านของภรรยาก็คือคุณจารุวรรณกับลูกสาวคือคุณณลินเนี่ยนะคะก็ได้มอบตัวกับทางเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็มีการสอบปากคำประมาณสักหกชั่วโมงความคืบหน้าก็คือทางภรรยากับลูกสาวบอกว่าตนเองเนี่ยก็เป็นผู้ถูกปลอมแปลงลายเซ็นด้วยเหมือนกันดังนั้นเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะว่าเรื่องนี้เป็นอย่างไรเพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวล่าสุดบอกว่าหมอบุญเนี่ยก็คืออยู่ที่ประเทศจีนนะคะซึ่งประเทศจีนกับทางด้านของประเทศไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีสนธิสัญญาส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแต่ว่าเป็นคดีอุกฉกรรจ์นะคะดังนั้นคดีนี้เป็นการฉ้อโกงดังนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือทางการไทยก็จะต้องส่งหนังสือเพื่อขอความร่วมมือนะคะเราก็ต้องตามดูว่าทางการจีนเนี่ยจะให้ความร่วมมือในการส่งตัวมากน้อยแค่ไหนสำหรับประเด็นเรื่องของหมอบุญนั่นเองนะคะอ่ะนั่นคือความคืบหน้าล่าสุดนะคะเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันว่าบรรยากาศการลงทุนจะเป็นอย่างไรโดยเฉพาะ ที เอช จี ในการซื้อขายวันนี้ด้วยนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ